กัดไปไกลนู้นครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ลากลงจากผักซัดเลยครับ ปลาช่อนก็ ไซส์ โอเคอยู่ครับตัวนี้ พอได้เลยครับสวยอยู่ กัดเป็นเนี่ยครับ กบยางS1 นะครับบายนนัทโครชาครับ สีเขียวตัวนี้ สลุ สองเล่มเลยฮะ เห็นติดนิดเดียวนึกว่าจะหลุด โอเคครับหมายเนี้ยเป็นหมายคลองนะครับ น้ำลงเยอะมาก ก็อาศัยว่าเดาๆว่ามันน่าจะซุกอยู่ตามผักนะครับ ตีสุ่มๆดูครับ ไซส์สวยครับผม โอเคครับกบยาง S1 by ธนัทโคลชาครับ สุดยอดจริงๆครับผม